เปลี่ยนมา มีลูกค้าสงสัยครับว่าตัวเองเนี่ยติดเครดิตบูโรไหม แล้วก็ไม่รู้จะทำไงนะครับ จะไปธนาคารก็ไม่สะดวกนะครับ เพราะอยู่ไกลอย่างเงี้ยครับ จริงๆแล้วนะเราสามารถเช็คเครดิตบูโรผ่านแอปธนาคารออนไลน์ได้นะครับ โดยมีแอปอะไรบ้าง มี ออมสิน กรุงไทย ที ที บี นะครับ แล้วก็บริษัทเครดิตบูโรโดยตรงได้เลยนะครับ วันนี้พี่จะสาธิตวิธีการเช็คออนไลน์ในแอปธนาคารกรุงไทย เป็นการเช็คเครดิตพี่เองเลยนะนี่มาดูครับ ต้องใช้วิธีอัดอย่างนี้นะ เพราะอัดหน้าจอไม่ได้อยู่นี้แอปธนาคารปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ถ้าอัดวิดีโอหน้าจอใช้ใช้โทรศัพท์อัดเองเนี่ย จอดำเลยนะครับ นี่กดมานะครับ กดไปที่บริการครับนี่นะครับ ใส่การเล่นมือครับปึ๊บ เลื่อนไปเรื่อยครับ ค่อยเลื่อนเนาะ ช้าๆนะครับอ่ะเจอนะครับ สมัครออนไลน์เปิดบัญชีตืดเครดิตบูโรครับ อ่านี่นะครับ ก็นี่แสดงข้อมูลเราตามปกติ คราวนี้ถ้าเกิดเรารับข้อมูลผ่าน อีเมลก็คือ สาม วันทำการจะได้ผลออกมานะครับ โดยที่ผลจะส่งมาทางอีเมลนะครับ อีเมลที่เราสมัครไว้นะครับ อันนี้พี่ก็สมัครไว้ตามนี้นะครับ ส่วนรหัสจะส่งเข้ามาในข้อความมือถือ หัวข้อของผู้ส่งจะเป็นเครดิตบูโรนะครับ ไม่ได้ส่งมาชื่อกรุงไทยนะครับ ไม่ใช่นะครับ พี่เคยครับโทรไปด่าธนาคาร แม่งไม่ได้ส่งมาในแอปในข้อความของชื่อธนาคารกรุงไทย ส่งมาเครดิตบูโรคิดว่าเราไม่ได้ปรากฏว่าส่งมาแล้วเราไม่เห็นนะครับอ่ะมาดูครับ ที่อยู่ครับ ที่เลือกอ่ะที่บ้านครับ จบ ถัดไปเลยครับ ปึ๊บ อ่ะโอเคเรากดนี่ต่อแล้วกดจ่ายตังค์ธรรมดานะครับ แล้วก็อีกประมาณ สาม วันทำการก็จะมีอีเมลส่งเข้ามา ในอีเมลที่เราสมัครไว้เนาะแล้วก็เบอร์มือถือที่เราสมัครกับแอปธนาคารไว้ก็จะส่งรหัสมาให้นะครับคราวนี้เราก็จะรู้แล้วนะครับว่าเครดิตของเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปพี่จะมาสอนว่าแบบไหนที่เขาเรียกว่าติด บูโรติดแบ็คลิสต์หรือมีเขาเรียกว่า taxing นะครับเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาสอนกันครับ